เรากำลังเดินทางไปหาหมายตกปลาช่อนนะครับ วันนี้วันนี้วันอาทิตย์ ได้หลายบ่พ่อใหญ่
คือบ่ขี่กันนอนมาไงบ่ย่านเนี่ยบ่ ฮะ เห็นยางไปอู้มีแต่ย่านเนาะ
หมานบ่
ปลาหลายอยู่มันบ่กัดคนดึงคนบ่
โอ้ยคนมาซุมื้อแต่บ่มาแต่มันล่มมือ คนหลาย มันก็เขาก็ได้อยู่นี่
แต่แต่มือมันคือว่า
เออแต่มือของเขาก็
ทำกันกลางมองแล้วมือถือบ่ถือ เดี๋ยวมันกินที่เรา